นะครับ มีอัปเดตแบบแจ่มๆเลยนะ แล้วก็ มีกิจกรรมมาให้อีกเพียบนะ เรียงมาแบบเรียงมาเป็นหน้า โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เกมเรามีอัปเดตใหม่นะครับเวอร์ชั่น หกจุดสี่จุดศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันนะว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่ามีเยอะมากนะครับ มีอัปเดตแบบแจ่มๆเลยนะ แล้วก็ มีกิจกรรมมาให้อีกเพียบนะ เรียงมาแบบเรียงมาเป็นหน้าเลยอ่ะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับอัปเดต หกจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ถูกอัปเดตเข้ามาในเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี รายละเอียด ตามนี้เลยนะฮะ อันแรกนะครับเป็น นี่ครับเพิ่มโหมด Team Battle แบบ สอง วี สอง ใน World Arena นะครับ ก็คือ มันจะเป็นแบบว่าเราสามารถชวนเพื่อนได้ หรือว่าจะไปสุ่มตี้ก็ก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็น World Arena แบบ สอง วี สอง ครับ คือวิธีการเล่นเนี่ย ก็จะประมาณว่า สี่ สี่คนนะ เป็น summoner สี่คนฝั่งละสองคนใช่ไหม แต่ละคนก็จะเลือกมา เลือกมาคนละสี่ตัวนะครับ แล้วก็ แต่ละคนก็จะแบนออก คนละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เวลาสู้กันเนี่ยก็จะเป็น หกหก นะฮะ ก็ ฝั่งจะใช้บังคับได้ตัวละสามตัวนั่นเองนะครับ คนละสามตัวนะ อ่ะ อันนี้ก็ยังเป็น ยังเป็นแบบว่า โหมดที่แบบเอามาทดลองใช้ก่อนนะ คือแบบยังไม่มีรางวัล ยังไม่มีแรงค์ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ แล้วก็ยังจำกัดการใช้งาน ของตัว Leo นะครับ หรือว่าไอ้ Dragon Knight ธาตุลมเนี่ย ก็คือเขาไม่ให้ลงนะครับ เพราะว่าเห็นเขาว่ามันโกงเกินไปนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะ ก็เลยเขาก็เลยเอาออกไปนะครับ ไม่ให้ใช้นะฮะ อ่ะ ทีนี้อันอันต่อไปนะ เมื่อกี้เป็น สอง วี สอง นะครับ อ่ะ ทีนี้อันต่อไปนะ การปรับปรุงภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับ ก็คือ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือการทำแต้มในแต่ละวันนะ ไอ้ตรง ไอ้ตรงรูปตัว เอ็ม เนี่ยคือ ถ้าเราสามารถทำแต้ม อ่ะ อย่างแรกนะ เราล็อกอินเข้ามาเนี่ย เราได้ สิบห้า แต้มอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ทำภารกิจ นะ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนใหม่นิดนิดหน่อยหน่อยนะ แต่ทำภารกิจสะสมแต้มให้ครบ หนึ่งร้อย แต้ม ก็จะได้เศษ scroll ห้าดาวนะครับ อ่ะ อันนี้มีเศษ scroll ห้าดาวเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เป็น ไอ้ Transcendent Scroll นั่นแหละฮะ ก็เก็บ สามร้อย เศษนะครับ ก็จะได้ scroll ห้าดาวหนึ่งใบนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น เฉพาะ ของรางวัลจากไอ้ daily ตรงเนี้ย วันละสองเศษใช่ไหมเราทำทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือว่าห้าเดือนเราก็ได้ห้าดาวหนึ่งตัวแน่นอนนะครับก็คือ ห้าเดือนเนี่ย การันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้อย่างอย่างน้อยนะเราจะได้อย่างน้อยสองตัวแน่นอนซึ่ง ห้าเดือนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้รวม อ่ายังไม่ได้รวมแบบว่าอาจจะมีแบบกิจกรรมมาแจกเศษ scroll ห้าดาวเพิ่มอ่าเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้แบบถึงสามตัวก็ได้นะครับที่เป็น scroll ห้าดาวแท้นะครับเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละฮะก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีเลยนะจะได้มี เราก็อาจจะได้ monster ห้าดาวใหม่ๆที่แบบติด meta อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะได้ห้าดาวซ้ำไปทำปีกเพิ่มอะไรอย่างนี้นะก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือ Daily Mission นะครับหรือว่าภารกิจรายวันที่ถูกปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะก็พยายามอย่าลืมทำกันนะครับ อ่ะ อ่ะอันนี้ก็ที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคือสามารถเก็บเศษให้ครบสามร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับของ ของไอตัวภารกิจรายวันนะตอนนี้ก็จะมีสู้อ่ามี login วันละครั้งนะครับมีเพิ่มพลัง rune สามครั้งมี summon ก็คือ อ่าก็คือเปิดมอนนะเปิด scroll นะสามครั้ง ส่งหัวใจห้าครั้งนะครับแล้วก็มี ตี arena นะครับห้าครั้งนะครับ อ่าแล้วก็มีเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องก็คือด่านปกตินะฮะสิบครั้ง dungeon ไครอส ก็คือไอ้ dungeon ไครอสเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอันนะอันแรกก็คือ โถงธาตุหรือโถงเวทมนต์อันนี้จะอันนี้จะเป็นตามวันนะอย่างสมมุติว่าวันนี้มีมีโถงธาตุไฟอย่างเงี้ยมัน quest มันก็จะเป็นธาตุไฟนะแต่ถ้าวันถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีโถงธาตุใช่ไหมมันก็จะให้เราลงไอ้โถงเวทมนต์แทนนะครับอ่ะก็ลงสิบรอบนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น dungeon ไครอสที่สุ่มขึ้นมานะระหว่าง golem มังกร necro นะครับแล้วก็ ไอ้ดัน artifact สองอันนะฮะก็คือมันก็จะสุ่มขึ้นมานะครับก็ไปลงสิบครั้งนะครับและอันสุดท้ายคือ dungeon รอยแยกก็จะสุ่มขึ้นมาในแต่ละวันนะว่ามันจะให้ลงธาตุไหนนะครับเป็นระหว่างไฟน้ำลมแสงมืดนะอันนี้มันจะสุ่มขึ้นมาในแต่ละวันเลยนะครับก็ เก็บสะสมพวกเนี้ยเราเลือกทำได้นะไม่ต้องทำครบนะคือถ้าทำครบแบบมาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแต้มใช่ไหมแต่ว่าเราทำให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับเราก็จะได้ ชิ้นส่วน scroll ห้าดาวแล้วนะครับสองชิ้นนะฮะอ่ะอย่าลืมนะ ห้าเดือนได้หนึ่งตัวนะครับแล้วอันนี้ยังไม่รวมจากกิจกรรมที่มันอาจจะเขาอาจจะทำมาแจกเพิ่มให้กับเราอีกทำให้เราเก็บเศษ scroll ได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องภารกิจรายวันนะครับ อ่ะทีนี้ส่วนต่อไปนะครับคือ Arena Arena ก็คือผู้ท้าชิงตรงเนี้ยก็คือ เอ็น พี ซี เก้า ตัวนะก็คือหลังจากอัปเดตปุ๊บนะครับมันก็จะรีใหม่นะก็คือ ก็คือมันมันรีใหม่หมดเลยนะ ก็คือเราไปตีชนะครั้งแรกเราก็ได้ scroll ส้ม ห้า ห้าใบนะครับรวมทั้งหมดก็สี่สิบ สี่สิบห้าใบใช่ไหมเพราะว่า เอ็น พี ซี มีเก้าตัวนะครับอ่ะก็ไปตีกัน เก็บสกอร์นะฮะ อ่ะทีนี้ส่วนต่อไปนะฮะอันนี้เป็น ปรับเพิ่มรางวัลการเคลียร์พื้นที่ภูเขาซิสอ๋ออันนี้คือมันมันเพิ่มรางวัลใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็นของผู้เล่นใหม่นะฮะ อ่ะก็ อันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันนะ อ่าทีนี้รับของรางวัลทุกวันจากร้านค้า Limited นะครับก็คือจะมีแจกเพชรยี่สิบห้าเม็ดนะครับก็เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็ ไอ้แท็บสุดท้าย Limited นะครับก็จะมีไอ้ที่เราซื้อแพ็คนั่นแหละ นะก็จะมี เพชรฟรีให้นะครับยี่สิบห้าเม็ดทุกวันนะก็รีตอนห้าทุ่มนั่นแหละฮะก็ อย่าลืมไปรับกันด้วยนะฮะ อ่าทีนี้มีอะไรอีก ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกเรื่องแพ็คพวกเรื่อง ยู ไอ นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ ก็ปรับให้เราเล่นได้แบบสะดวกขึ้นนะฮะอ่ะทีนี้ ตรงนี้นะรางวัลของ World Arena เนี่ยก็จะถูกปรับเพิ่มนะครับ จากออร่าเนี่ยออร่า ของสามทองของดาวทองต้องบอกว่าออร่าดาวทองเนี่ยปกติ สามทองได้สามอันสองทองได้สองอันแล้วก็หนึ่งทองได้หนึ่งอันใช่ไหมอันนี้ปรับใหม่นะก็ ก็จะถูกให้ไปถึงสามดาวเงินด้วยนะครับสามดาวเงินก็ได้ออร่าหนึ่งอันนะครับแล้วก็ หนึ่งดาวทองได้สองอันสองดาวทองได้สามอันและสามดาวทองขึ้นไปก็จะได้สี่อันนะครับอ่านี่ก็ปรับเรื่องออร่าของดาวทองเพิ่มให้สามดาวเงินได้ด้วยนะครับอ่าก็จะ ได้รับออร่ากันง่ายขึ้นนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นรางวัลการ อัปเดตนะครับก็คือเมื่ออัปเดตขึ้นเป็นเวอร์ชัน หกจุดสี่จุดศูนย์ ปุ๊บก็ได้ scroll ส้มสามใบแล้วก็พลังงานหนึ่งร้อยนะครับอ่า ก็อันนี้เป็น เนื้อหาทั้งหมดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ เขาก็ยัง จะเตรียมการปรับปรุง ของไอการจับคู่ใน rank ของ World Arena ซีซั่นสิบเก้าเนี่ยก็อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดใน หกจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับอ่ะทีนี้ เนื้อหาทั้งหมดของอัปเดต หกจุดสี่จุดศูนย์ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา ไปดูในเกมกันนะว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะ ภารกิจตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าอ่านี่คือเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ ก็เราทำทั้งหมดเนี่ย เลือกทำได้ไม่ต้องทำทั้งหมดนะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่าถ้าทำทั้งหมดมันได้หนึ่งร้อยหกสิบแต้มใช่ไหมอ่าเราก็เลือกทำให้มันครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ก็ยังไม่ต้องรับของก็ได้นะอันเนี้ยจะเห็นว่าผมยังไม่รับของเลยนะ ก็สามารถรับ scroll ไอ้รับ scroll ห้าดาวเศษ scroll ห้าดาวตรงนี้ได้แล้วนะครับอ่ะก็ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมรับก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลืมนะฮะ เนี่ยเราก็เลือกทำนะครับ ให้มันครบหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ไม่เอานะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เลือกทำให้ครบหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็รับเศษสกอร์ห้าดาวนะฮะ อ่ะทีนี้ ทีนี้เศษสกอร์ห้าดาวนะครับ ก็สามารถดูได้นี่ฮะก็ดูตรงนี้ฮะครบสามร้อยก็สามารถเปิดได้หนึ่งใบนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มมานะฮะ อ่ะทีนี้ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะที่ผมบอกว่ามันมีเรียงเป็นหน้าเลยเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่ามันมีอยู่สี่กิจกรรมด้วยกันนะตอนนี้นะฮะเนี่ยเรียงเต็มหน้าเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันนะฮะ อันแรกนะครับ เริ่มจากอันล่างสุดก่อนนะกิจกรรมสะสมเหรียญนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่ วันที่เก้าแล้วแหละ แต่ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะใช้พลังงานให้ครบห้าร้อยนะครับเนี่ย แล้วก็รับของ นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็เอาเอาเหรียญที่สะสมได้เนี่ยสะสมครบห้าสิบเหรียญใช่ไหมก็รับของรับของรับของนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า สะสมครบห้าสิบเหรียญแล้วเนี่ยไอ้ข้างล่างนี้ก็จะปลดล็อกนะครับก็จะสามารถทุกห้าเหรียญเนี่ยก็จะเอาไปแลกเป็นพลังงานห้าสิบได้นะครับอ่าแล้วก็นี่เป็นภารกิจโบนัสนะครับก็ เล่น Arena หรือ World Arena ครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับก็จะได้ห้าเหรียญกับ scroll สามใบนะครับส่วน ภารกิจโบนัสที่สองเนี่ยคือใช้พลังงานหลุมมิติทั้งหมดห้าสิบหน่วยนะครับก็จะได้เหรียญห้าเหรียญกับ scroll ส้มสามใบเช่นเดียวกันนะฮะอ่านี่คือ อันนี้คือกิจกรรมแรกที่เข้ามาตั้งแต่วันที่เก้าแล้วนะครับ อ่ะกิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรม Arena และ World Arena นะครับ อ่ะอันนี้คือเป็นหลังอัปเดตแต่ ก็คืออัปเดต หกจุดสี่จุดศูนย์ นะครับก็จะมีกิจกรรมนี้เข้ามานะครับ อ่ะก็อันแรกก็คือก็จะมี เข้าไปชมคลิปนะครับของทาง Official นะครับก็จะได้ scroll ส้มหนึ่งใบนะครับนี่กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมที่สอง รับรางวัลเมื่อตี Arena ครบสิบครั้งหรือกด rank ใน World Arena ห้าครั้งนะครับก็จะได้อันนี้ก็จะได้ของรางวัลตรงส่วนนี้ไปนะอันนี้เดี๋ยวผมรับก่อนนะเดี๋ยวลืมนะครับ ต่อไปกิจกรรมที่สามนะฮะ เมื่อชนะการต่อสู้ใน Arena World Arena หรือ หรือ World Arena แบบ สองสอง นะครับ ก็จะได้ ก็จะได้แต้มนะครับ Arena ได้ สาม แต้ม ใน World Arena ได้ สิบ แต้มนะครับ แล้วก็ใน สองสอง ได้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ก็ สะสม นี่อันนี้ผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็สะสมให้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยฮะ ก็จะมี เนี่ยก็จะมี scroll Legend นะครับ เป็นของรางวัลสุดท้ายนะครับ ในที่ หนึ่งพัน แต้มนะฮะ อ่ะ ทีนี้ กิจกรรมที่สี่นะครับ ก็เป็นฉลองเปิดรอบทดสอบ สองสอง นั่นแหละฮะ ก็เข้าไปเล่นแค่สามครั้งนะ ก็จะได้ไอตัว ไอเทมแปลงร่างอันนี้ไป นะครับ ได้ไปฟรีๆเลยนะ แค่เข้าไปเล่นสามครั้งนะครับ อ่ะ อันนี้ เป็นเป็นส่วน เอ็น พี ซี นะครับ ที่พูดไปแล้วตอนเนื้อหาในอัปเดตนะ อันนี้ผมเคลียร์ไปหมดแล้ว ก็คือเป็นไปตีชนะ เอ็น พี ซี เก้า ตัวนะครับ ก็จะได้ scroll ส้มทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม Arena และ World Arena นะครับ อ่ะ ทีนี้ กิจกรรมต่อไปนะครับ กิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมแจกชิ้นส่วนคัมภีร์ข้ามขีดจำกัด อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จาก ไอ้รายวันเพียงอย่างเดียวเนี่ย เราจะต้องใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือว่า ห้า เดือนในการเก็บ scroll ห้าดาว หนึ่งใบใช่ไหม เพราะว่า มันได้เศษวันละสอง แต่ว่าเราต้อง เก็บทั้งหมด สามร้อย ก็ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วันใช่ไหม อ่า อันนี้มีกิจกรรมแจกชิ้นส่วน scroll ห้าดาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกครับ มันอาจจะมีกิจกรรมแจกก็อันนี้แหละฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะ นี่เขาก็จะอธิบายเรื่อง เรื่องภารกิจประจำวันที่ถูกปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งผมพูดไปแล้วนะ ก็จะข้ามไปนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ คุณจะได้รับรางวัลตามจำนวนครั้งที่คุณ ได้รับชิ้นส่วนคัมภีร์ข้ามขีดจำกัด สอง ชิ้น อันนี้ก็หมายความว่า เมื่อเราทำ quest ประจำวันเสร็จปุ๊บ นะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็จะเสร็จด้วยนะฮะ อ่า อันนั้นก็กดรับมานะฮะ อ่ะ เสร็จแล้ว จำนวนครั้งสะสมตรงนี้เนี่ย ก็คือจำนวนครั้งที่เราเนี่ยทำภารกิจประจำวันเสร็จนะครับ ก็คือจะมี หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง ห้า ครั้ง เจ็ด ครั้ง สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง แล้วก็ ยี่สิบ ครั้ง นะครับ ก็ จะได้เศษสกอร์ ห้า ดาวเนี่ย ทั้งหมดกี่ใบเนี่ย ข้างบน สามสิบ ข้างล่างอีก อ่า นี้ สามสิบ อันนี้อีก สี่สิบ นะ ก็ได้เศษสกอร์เพิ่มทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมแจกเศษ scroll เพิ่มนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสะสมเศษ scroll ห้าดาวครบได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ ทำอย่าลืมนะครับ quest ประจำวัน ยี่สิบ วันนะครับ ก็จะสำเร็จกิจกรรมตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้อันสุดท้ายกิจกรรมปาร์ตี้เดวิลมอนนะฮะ แน่นอนนะ บางคนเนี่ยมีปัญหานะฮะเดวิลมอนขาดแคลนนะครับ นี่ฮะมาแล้วฮะ สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะได้เดวิลมอนทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ยังมีพวก scroll legend scroll แสงมืด rune หกดาว ระดับตำนาน artifact ตำนาน แล้วก็ พวกหินลับหินเสริมอะไรอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะทีนี้มาดูวิธีการทำกิจกรรมนี้กันนะนี่ครับวิธีการรับแต้มนะครับ อันแรกนะครับเมื่อได้รับชิ้นส่วนคัมภีร์ข้ามขีดจำกัดสองชิ้นจากการทำภารกิจประจำวันนะฮะก็คือ ทำภารกิจ ประจำวันเสร็จนั่นเลยฮะก็จะได้สองร้อยแต้มนะครับ ใช้พลังงานหนึ่งหน่วย ก็คือ หนึ่งพลังงานหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ได้รับคริสตัลหนึ่งร้อยเม็ด นะครับก็จะได้ทั้งหมด ห้าพัน แต้มนะอันนี้สามารถทำได้ทั้งหมด ห้าพัน แต้มนะครับแล้วก็ใช้คริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดอันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งหมด ห้าพัน แต้มเช่นเดียวกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเม็ดต่อสี่สิบแต้มนะครับตันที่ ห้าพัน แต้มนั่นเองนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือแต้มสะสมทั้งหมดก็จะมีปุ่มรับทั้งหมดนะครับ อันนี้ผม เพิ่งได้มา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต้มเองนะเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปปั๊มแต้มกันยาวๆนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆจน จนมันครบนะฮะก็จะได้รับของกิจกรรมนั่นเองนะก็นี่ฮะมันก็จะมีของอยู่ตามทางนะพวก scroll ส้มเนี่ยแจกทีละสิบใบสิบใบเลยนะ scroll ส้มนี่แจกแบบโอ้โห แจกอย่างกับกิจกรรมครบรอบเจ็ดปีอะนะฮะเผลอๆก็แจกเยอะกว่าอีกนะแล้วก็มีเดวิมอนสิบตัวนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยข้างล่างก็จะมีพวก rune พวก artifact มีแสงมืดนะฮะนี่ฮะ เราก็จบที่ สามหมื่น แต้มนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาจริงๆนะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ daily ให้ครบทุกวันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ครบนะอืมเพราะนั้นก็ไม่ยากมากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ แล้วอันล่างเนี่ยปลดล็อกเมื่อคุณมีแต้มสะสมครบทั้งหมด สามหมื่น แต้มนะครับก็จะเอาแต้มเนี่ย ทุกๆ หนึ่งพัน แต้มเนี่ยก็จะสามารถเอาไปแลกพลังงานเอามาฟาร์มต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ได้พลังงานคืนมาเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ แน่นอนนะกิจกรรมดีมากเลยนะทั้งสี่กิจกรรมเลยนะครับโอเคนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเนื้อหาการอัปเดต หกจุดสี่จุดศูนย์ นะเดี๋ยวผมต้องไปลองเล่น สอง วี สอง ก่อนนะยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ